สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ Garden Corner by หนึ่งนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ คงอาจจะหากุหลาบเลื้อยอยู่ วันนี้หนึ่งก็เลยเอากุหลาบเลื้อยพันธุ์หนึ่งที่น่าเลี้ยงน่าปลูกมาบอกกันนะคะ นั่นก็คือ Pink Summer Snow นะคะ เป็นกุหลาบนะคะที่จัดเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เปิดตัวโดย The Rose Paradise นะคะ ในปีหนึ่งคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ ค้นพบครั้งแรกเนี่ยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งยังไม่เกิดเลยนะเนี่ย <laughs> โดยแฮร์รี่ เลสนะคะ เจ อาร์ ในที่สหรัฐอเมริกานะคะ ในลักษณะของดอกเนี่ย ช่วงที่ดอกบานเนี่ย สีชมพูนะคะ จะเข้มนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวเมื่อบานเต็มที่แล้วนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ประมาณที่ เอ่อ ห้าถึงแปด เซนติเมตรนะคะ เมื่อบานเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีกลีบนะคะ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กลีบนะคะ พิ้งค์ซัมเมอร์สโนว์เนี่ยเป็นกุหลาบที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ดูแลง่าย มีความสามารถในการเจริญเติบโตและต้านทานโรคได้ดีนะคะ เวลาปลูกในไทยเนี่ยก็จะอย่างที่เพื่อนๆเห็นรูปนี้นะคะ เป็นของคุณน้องนายนะคะ and Family นะคะ หนึ่งขอเข้ามานะคะ ก็คือเขาปลูกได้สวยมากเลยนะคะ ก็เลยมาให้เพื่อนๆดูปลูกริมรั้วเห็นไหมคะ ดูสวยมาก แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ เขาบอกว่าเป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายไม่ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยใบจะเป็นใบแหลมนะคะ เอ่อ ไม่ใหญ่มากนะคะ มีใบแท้ทั้งหมด เจ็ดใบนะคะ ดูนะคะ สังเกตดูเห็นไหมคะ หนามก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงไว้ริมรั้วหรือแบบทำเป็นซุ้มก็ได้นะคะ ดอกเขาจะน่ารักมากค่ะ ยังไงก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆ ถ้าใครกำลังมองหากุหลาบนะคะเลื้อยที่จะปลูกริมรั้วนะคะ จริงๆแล้วหนึ่งมองว่ากุหลาบพันธุ์นี้เนี่ยเขาก็มีความคล้ายกับ possibility นะคะ แต่ possibility เนี่ยเขาจะออกแนวสีขาวครีมนะคะ นวลๆหน่อยนะคะ แต่ความคล้ายคลึงกันก็คือเขาออกดอกเป็นช่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันนะคะ แต่กิ่งก้านเขาจะเก้งก้างกันนิดนึงนะคะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆกำลังมองหากุหลาบที่เลี้ยงง่ายอยู่ก็ลองหาสองพันนี้มาเลี้ยงดูนะคะสำหรับ possibility เพื่อนๆสามารถดูในคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากหนึ่งนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ